อัญชันสีฟ้าอ่อน นี่นะคะ เมื่อคืนฝนตก ดอกซ้อนนะคะนี่ ดอกซ้อนดอกใหญ่ อะไรอ่ะ ส่วนตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้โล่งอย่างนี้หรอกนะ แต่ว่าห่านมาจิก กินใบอ่ะ ห่านมันกินใบอัญชันด้วยนะ ใบอัญชันก็กิน อันนี้หัวแบบเขย่งได้ถึงไหนก็ถึงนั้นนะ เก็บทิ้งจนข้างล่างโกนๆแบบนี้ นกเสียงดีจังเลย